สนั่นโซเชียลชาวเน็ตเสียงแตกวิจารณ์แรงแปลกหรือปังสำหรับคณะหมอลำน้องใหม่อย่างเกรียงไกรอีสานศิลป์ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะฮือฮาอย่างหนักในสื่อโซเชียลแล้วก็โลกออนไลน์มีการวิพากษ์วิจารณ์และก็พูดถึงคณะหมอลำน้องใหม่คณะนี้เป็นอย่างมากอะเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยววันนี้แอดมินจะมาเล่าให้ฟังค่ะสำหรับคณะหมอลำน้องใหม่เกรียงไกรอีสานศิลป์ซึ่งนะคะตั้งแต่เปิดตัวว่าเป็นคณะหมอลำเกรียงไกรน้องใหม่จะเปิดตัวในฤดูกาลหน้าเป็นฤดูกาลแรกเนี่ยก็มีกระแสมากมายเลยทีเดียวค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ได้มีการจัดคอนเสิร์ตนะคะเป็นการแสดงครั้งแรกนะคะแล้วก็มี อี พี กลุ่มปิดให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับซื้อบัตรเข้าไปรับชมรับฟังและก็มี เอฟ ซี แฟนคลับนะคะไปชมการแสดงที่หน้าเวทีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวและในงานวันนั้นนะคะทุกคนค่ะคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ก็คือจัดเต็มอย่างหนักค่ะมีศิลปินนะคะนักร้องรับเชิญนะคะชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยมากมายเลยทีเดียว รวมไปถึงนะคะ คุณแพรวพราวแสงทองแล้วก็น้องซันวงศธรน้องยูกิน้องพีพีคือแน่นเลยทีเดียวค่ะสำหรับศิลปินของเกรียงไกรแล้วก็ศิลปินรับเชิญในวันนั้นนะทุกคนค่ะคือคนเข้าไปชมกลุ่มปิดเยอะมากเลยค่ะ เรียกได้ว่ากระแสแรงจริงๆค่ะทุกคนค่ะทั้งคนที่เข้าไปดูกลุ่มปิดซื้อบัตรกลุ่มปิดเข้าไปดูแล้วก็จำหน่ายบัตรในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเนาะเพื่อให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนนะคะได้ไปรับชมรับฟังผลงานครั้งแรกของเกรียงไกรอีสานศิลป์กันและในวันนั้นอย่างที่ว่าเลยเนาะก็มี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะไปชมการแสดงที่หน้าเวทีนับพันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแน่นหน้าเวทีเลยทีเดียวแต่ที่นี้ทำไมทุกคนคะถึงมีดราม่าเกิดขึ้นมาได้เพราะหลายๆคนนะคะหลายๆความคิดก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปบางก็ว่าสนุกบางก็ว่า เออไม่สมกับราคาคุยอ่ะเป็นยังไงมายังไงอ่ะ ซึ่งสาวไอไปเห็นเพจดังอย่างหมอลำสตอรี่นะคะได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะว่าเนี่ย คือดราม่าเสียงแตกไลฟ์สด อี พี หนึ่งนะคะของเกรียงไกรอีสานศิลป์น่ะสื่อสารคลาดเคลื่อน แฟนคลับเข้าใจผิดนะคะนึกว่าจัดเต็มเออ คือเมื่อวานนะคะเกิดกระแสดราม่าในกลุ่มแฟนคลับเกรียงไกรอีสานศิลป์หลังจากมีการเปิดไลฟ์กลุ่มปิด อี พี ที่หนึ่งซึ่งมียอดคนเข้าชมกลุ่มปิดสูงเกือบหมื่นพร้อมแฟนๆหน้าเวทีหลากหลายพันคนโดยหลายคนเข้าใจว่านะคะไลฟ์สดครั้งนี้จะจัดเต็มทุกองค์ประกอบทั้งการแสดงดนตรีและโชว์แดนครบสูตร ทว่าเนื้อหาที่ถ่ายทอดเมื่อคืนกลับเป็นเพียงการถ่าย ทดสอบระบบและปรับเช็คอุปกรณ์ให้ทุกอย่างพร้อมสำหรับการเปิดวง โดยโชว์ตัดมาเพียงบางท่อนบางตอนทำให้เกิดความไม่พอใจ และเสียงบ่นจาก เอฟ ซี แฟนคลับบางส่วนที่คาดหวังจะได้ชมโชว์เต็มรูปแบบ ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง อย่างไรก็ตามนะคะ ทีมงานยืนยันว่าการปรับระบบครั้งนี้เป็นเพียงนะคะ ขั้นตอนเช็คระบบจะมอบประสบการณ์การแสดงที่จัดเต็มสมการรอคอยแน่นอน อ่ะ คือนะคะก็มีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่ได้รับชมรับฟังนะคะ การแสดงของคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ในวันนั้น เขารู้สึกว่าเขาคิดว่าวันนั้นนะคืออีสานศิลป์เนี่ยจะจัดเต็มแต่ เอ๊ะทำไมดูเหมือนว่าจะเป็นการแค่เช็คระบบหรือเปล่า คิดว่าจะจัดแบบอลังการจัดเต็มแบบครบสูตรเลย คือเขาก็คาดหวังนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ อยากจะให้แบบว่าเฮ้ย เพราะว่าเข้าใจค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เขาซื้อบัตรไปชมหรือว่าไปชมหน้าเวทีหลายๆคนก็อาจจะคาดหวังนะคะว่าเฮ้ยกระแสคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยนะ เขาคาดหวังไว้ว่าต้องจัดเต็มจัดหนักนะคะ ก็ต้องคงแบบโอ้โหอลังการเต็มที่อะไรประมาณนี้ แต่พอไปชมหน้าเวทีแล้วนะคะกับเอ๊ะเป็นการแค่เช็ค sound เช็คระบบแค่นั้นเองเหรอ เสียเงินเข้ามาชมแล้ว แต่ทำไมมันไม่เหมือนกับราคาที่คุยไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทีนี้ค่ะทุกคนค่ะแฟนคลับกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีความคิดเห็นแบบนี้ แต่ก็ยังมีแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เขาคิดอีกแบบหนึ่งซึ่งทางด้านนะคะ บอสอีกท่านหนึ่งนะคะได้มีการโพสต์เอาไว้บอกว่ามาตรฐานของกลุ่มปิด ต้องทำกี่โชว์ต้องไลฟ์กี่ชั่วโมง ต้องใช้แดนกี่คน เวทีต้องกี่ห้อง ต้องหมอลำกี่คน ต้องราคาบัตรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อะไรเป็นตัวกำหนดว่าต้องอะไรเท่าไหร่ถึงเรียกว่าดี แล้วก็มีการแฮชแท็กเกรียงไกรอีสานศิลป์ปีที่หนึ่งนะคะสำหรับบอสตั้มได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ ทีนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์พร้อมกับคอมเมนต์ ซึ่งพอเราอ่านทางด้านคอมเมนต์แล้วเนี่ยหลายๆคนนะก็ยังบอกว่าหน้าเวทีม่วนหลายเลิศค่ะบอสอ่าเรามันสุดยอดเลยครับ สุดยอดจริงๆ สุดยอดครับ หน้างานนะคะบวกกลุ่มปิดคือที่สุดครับบอส ท่านนี้บอกว่าทั้งหน้างานแล้วก็กลุ่มปิดก็สุดยอดนะ และหลายคนก็บอกว่าสุดยอดนะคะ คือ หลายๆคนเนี่ยคือเข้ามาชื่นชมว่าการแสดงในค่ำคืนนั้นนะคะ การแสดงในเมื่อคืนที่ผ่านมาวันที่สิบที่ผ่านมาเนาะสุดยอดเต็มที่นะคะ ไม่มีอะไรแผ่วเลยนะคะ เชื่อแล้วฝีมือบอสตั้มฝีมือเกรียงไกร เต้ยลานะคะบอสทันแล้วอามีท่านนี้บอกว่าเต้ยดาเต้ยลาบอทันแล้วอยู่กลุ่มปิดกะเฮ็ดโพดโพคักซะเนาะไผดามาหยัง อืมอ่ะท่านนี้ถามว่าใครดราม่าอะไรยังไม่ได้เต้ยลาเลยท่านนี้บอกว่าดีมากเลิศสุดๆค่ะบอส ท่านนี้บอกว่าประจักษ์ครับบอส ท่านนี้บอกว่าสุดยอดค่ะคือเช็คจากโพสต์ของบอสตั้มแล้วหลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะบอกว่าเออสุดยอดคือจริงๆแล้วคือการแสดงไม่ได้อ่อมเลยนะการแสดงไม่ได้เป็นการ check sound หรืออะไรใดๆเลยเต็มที่สนุกครบรสนะคะรวมไปถึงคอมเมนต์ที่เข้าไปคอมเมนต์โพสต์ของเพจดังอย่างเพจหมอลำสตอรี่ที่ได้มีการลงเอาไว้นะคะหลายๆคนก็บอกว่าเอออย่าเอามาดราม่าอะไรเลยนะคะยูกิก็ไปแพรวพราวก็ไปสนุกมากอืม หลายๆคนก็ยังบอกว่าเนี่ย เออค่าบัตรเท่านี้ก็คุ้มมากเลยนะดนตรีก็จวดมากสนุกมากนะคะ มีหลายๆคนก็คือเนี่ยในความคิดของหลายๆท่านก็ยังบอกว่าสนุกนะคะนัก ดนตรีศิลปินรับเชิญก็ครบเต็มวงแต่บางคนก็บอกว่าโขดบอพานเวทีบอได้นะคะ เออเปิดตัวสินค้าแรกมากเกินไปนะคะบอจัดเต็มก็มี บอกว่าเวทีไม่ผ่านเวที อ่าท่านนี้บอกว่าเวทีก็เลิศแต่ไมค์ก็ติดติดดับดับ อืมหลายๆคนก็บอกว่าค่าบัตรหนึ่งร้อยบาทค่าระบบเสียงอย่างเดียวก็คุ้มแล้วค่ะดนตรีจวดมาก คืออย่างที่ว่าล่ะค่ะก็คืออ่ะ เรา check sound จากคอมเมนต์จาก เอฟ ซี แฟนคลับเนาะก็คือมีทั้งชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมนะคะบอกว่าเออหือ เป็นหมอลำน้องใหม่เป็นหมอลำที่เพิ่งเปิดตัวมาในฤดูกาลแรกแต่ถือได้ว่าทำผลงานออกมาได้ดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบแสงสีเสียงเวทีก็โอเคเลิศนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ผ่านยังไม่ได้นะคะก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะมักไผมักมันชอบใครชอบมันซึ่งเสียงจาก เอฟ ซี แฟนคลับมีการติชมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติใดๆแล้วเราเชื่อว่าทางด้านผู้บริหารนะคะก็น้อมรับคำชมแล้วก็พร้อมปรับปรุงพัฒนาแก้ไขสำหรับคำติจาก เอฟ ซี แฟนคลับแน่ๆเพราะว่าคณะหมอลำถ้าจะแบบเดินหน้าต่อไปในวงการนี้ค่ะคู่แข่งก็ค่อนข้างเยอะใช่ปะมันก็ต้องมีการพัฒนาฝีมือนะคะก็จากนี้แหละค่ะเสียงติชมจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามาติมาชมนั่นเองเนาะใครที่ติเพื่อก่อเพิ่นกันน้อมรับค่ะไปปรับปรุงพัฒนาแก้ไขแต่สำหรับเรานะเราก็เข้าแอบไปดูอยู่นะเราก็ถือว่าสำหรับแอดมินนะเราก็ถือว่าคณะหมอลำเกรียงไกรทำผลงานออกมาได้ดีมากเลยค่ะอันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะแล้วก็ศิลปินรับเชิญอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงเต็มที่มากๆสนุกแสงสีเสียงได้แล้วคนก็โอ้โห เต็มหน้าเวทีเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะอ่ะ ใดๆแล้วก็อย่างที่ว่านะคะก็มีอยู่แล้วค่ะสำหรับคำชมคำติในวงการนี้เนาะก็อย่างที่ว่าค่ะมักไผมักมันชอบใครชอบมันเนาะใครที่ติก็ไม่ผิดใครที่ชมก็ไม่ผิดเพราะว่าเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลค่ะแล้วทุกๆคนล่ะคะที่ได้รับชมรับฟังคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เป็นครั้งแรกรู้สึกเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกสาวไอกันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้สาวไอก็อัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ